ทางด้านกระทรวงพลังงานก็ยืนยันนะครับว่าจะเดินหน้าสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินให้มีสัดส่วนถึงร้อยละ 30 ของการใช้เชื้อเพลิงผลิตไฟฟ้าในประเทศครับ นายณรงค์ชัย อัครเศรณีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานกล่าวนะครับว่าคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือว่ากพช.ได้ย้ำให้การจัดทำแผนพัฒนากำลังการผลิตไฟฟ้าระยะยาวที่จะใช้ถึงปี 2579 จะต้องแล้วเสร็จภายในปีนี้ แล้วก็จากความจำเป็นต้องใช้พลังงานไฟฟ้าที่เพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่อง จึงกำหนดให้สัดส่วนการผลิตไฟฟ้าจากถ่านหินนั้นสูงถึงร้อยละ 30 หรือว่าราว 30,000 เมกะวัตต์และต้องเดินหน้าโรงไฟฟ้าถ่านหินสะอาดที่จังหวัดกระบี่ขนาด 800 เมกะวัตต์ ซึ่งขณะนี้นะครับศึกษาเกือบทุกขั้นตอนแล้ว และกฟผ.ก็กำลังเร่งชี้แจงกับกลุ่มผู้ชุมนุมประท้วงในพื้นที่อยู่ครับ นอกจากนี้ก็ยังจะต้องเดินหน้าสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินจังหวัดสงขลาเพราะว่าภาคใต้นั้นมีความเสี่ยงจากไฟฟ้าขาดแคลนสูงมาก จนต้องพึ่งพาจากมาเลเซีย ตลอดจนการร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างเช่นลาวแล้วก็เมียนมารวมไปถึงเตรียมเดินทางไปเจรจากับกัมพูชาในปลายสัปดาห์นี้ด้วยครับ